สวัสดีครับผมนายวิศูชันช่างเป็นบุคลากรทางการศึกษาแห่งหนึ่งตำแหน่งช่างภาพในชีวิตประจำวันผมต้องใช้ดวงตาเยอะเพราะใช้ในการเพ่งถ่ายภาพต่างๆเป็นจำนวนมาก แม้กระทั่งแสงแดดแล้วก็ไฟแฟตต่างๆการมองเห็นวัตถุที่ต้องเพ่งผ่านเลนซึ่งจะทำให้มันอาจจะเสื่อมหรือว่าเป็นผลต่อในการดำเนินชีวิตผมเจอแพทย์นัทมนนะครับโดยคณะบดีท่านก็บอกว่าวิสูตรมีหมอรักษาต่อหินโดยตรงแล้วนะก่อนนั้นผมก็รักษาหมอจากสุธ,ธรรมดามาตลอดไม่ใช่หมอโดยตรงแล้วก็วันหนึ่งผมก็ไปหา นัทมนสักอีกาทิตยหนึ่งอาจารย์ก็นัดเจอผมท่านก็ได้ปรับยาให้ผมเป็นยาต่อหินโดยเฉพาะผมก็ดีขึ้นตาไม่แดงไม่ปวดไม่แสบอาจารย์แกก็ดูแลทั้งทุ่มเทก็พูดคุยกันเหมือนคนในครอบครัวแบบกันเองให้ความอบอุ่นแล้วก็ ดูแลใกล้ชิดปรึกษาได้ตลอดท่านก็รับสายตลอดคุยกับท่านท่านก็บอกว่าเออเราไม่ต้องมาทรมานหยอดตาอยู่นะเพื่อคุณภาพชีวิตตรงนี้ผมก็มันได้แรงบันดาลใจหลายๆอย่างถามว่ากลัวไหมก็กลัวแล้วก็คิดไปก็ไปหาข้อมูลอ่านคอลัมน์ของท่านถามคนนู้คนนี้คนใกล้เคียงก็ ตัดสินใจผ่ากับท่านพอถึงวันผ่าตัดผมก็มาเขาก็พาผมไปส่งที่แลบผ่าตัดก็จะมีทีมแพทย์ของเขาของหมอเนี่ยเป็นทีมแพทย์ที่ที่ดีมากก็ทีมแพทย์อุปกรณ์ของโรงพยาบาลพยาไทเนี่ยพร้อมทุกอย่างอันนี้ไม่ไม่ได้ว่าเยินยอนะเพราะว่าผมเห็นนะเห็นอุปกรณ์และก็ห้องก็สะดวก กับผู้ป่วยผมออกมาแฟนผมยังงง <cell> <dimensional> เลยเข้าไปทำไมเนี่ยแป๊บเดียวสะดวก <men> เร็วแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านก็อาจารย์ให้ใบนัดมาแล้วก็มาเปิดตายกวนลุกขึ้นมารักษาตามนัดตลอดปฏิบัติตามที่คำสั่งเหมือนที่หมอนัททนให้ไว้ก็ปฏิบัติตลอดคือทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ผู้ป่วยด้วยต้องปฏิบตัติเชื่อคำของแพทย์มันเราต้องเดินทางด้วยกัน ไม่ใช่ว่าหมอทําดีแต่ผู้ป่วยผู้ป่วยเไปอีกทางหนึ่งมันก็ไม่ได้ไปด้วยกันนะครับบางครั้งนี่คือปัญหาผมก็อยู่ในกรอบของท่านตลอดก็มีบางครั้งนั่นแหละเราก็อยากจะเปิดตาครบเดือนแต่อาจารย์เขาก็ดูบ้างผมได้ดีเพราะอาจารย์ดุแล้วก็มันมันประทับใจหลายอย่างนะครับที่ที่โรงพยาบาล พยาธิหนึ่งเนี่ยฝ่ายจักษุเนี่เข้ามาเนี่ยน้องๆพยาบาลอะไรเนี่เขาเขาจะดูแลตลอดเทคแคร์ care, ดูแลคือมันมีความรู้สึกว่าเราอบอุ่นเข้าใจเราก็ไม่ได้ว่าคนรวยหรือว่าชนชั้นสูงอะไรก็ธรรมดาแต่ที่ผมได้คือผมเชื่อมั่นมากกว่าอ๋อหลังจากการผ่าตัดนะครับถ้าด้านอาชีพก็หมายถึงว่าหลังจากผ่าตัดตาเลยผมก็มีความเชื่อมั่นในตัวผม มากขึ้นไม่ต้องพะวงเรื่องเรื่องตาหรือว่าต้องหยอดตาไปทำงานเราต้องพกแกวตาไปหรือว่าไปต่างจังหวัดลืมหยอดตาไม่ได้เอาอยาตามาตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับผมอยาแกจบฝากถึงผู้ที่เป็นผู้ป่วยที่เป็นต้อหินอยู่ขนาดนี้ว่า,าที่นี่นะครับโรงพยาบาลพยาไทยสร้างความเชื่อมั่น ขอให้ผู้ป่วยที่เป็นต้อหินไม่ต้องพะวงไม่ต้องกลัวนะครับเหมือนผมนี่ครับผมผ่ามาตอนแรกผมว่าสุดท้ายมันเหมือนไม่ได้ผ่าเพราะว่าอะไรมันไม่เจ็บแล้วก็ไม่เจ็บไม่ใช่ที่เราคิดว่าเราผ่าแล้วตาเราจะบอดหรือดีขึ้นไม่ดีขึ้นหรือว่าหมอผ่าไม่ดีไม่ใช่ครับที่นี้พร้อมทุกอย่างทั้งบุคลากรทางการแพทย์และก็อุปกรณ์ที่ทันสมัยนะครับขอให้มีความเชื่อมั่นนะครับที่นี้ เขาจะให้เอาใจใส่ดูแลท่านเหมือนคนในครอบครัวนะครับ